ก็มาสู่เทศกาลงานของหวานนะคะ ในวันนี้ที่เซ็นทรัลของเรานะคะ อย่างแรกที่แบบว่าเราซื้อมาเลยวันนี้ก็คือเป็น ไทยากินะคะ เป็นขนมปังลูกปลาขนมปังที่แบบอยู่ในไอไอไอตัวอบๆอ่ะเออซื้อมาหลายรสมาก <laughs> ก็มีรสชีสรส คัสตาร์ดครีมรสถั่วแดงอ่าแล้วก็รสเผือกน่าจะใช่โอเคเดี๋ยวเรามาลอง กินกันนะคะเออ อย่างแรกที่เราซื้อมาเลยนะคะวันนี้ก็คือเป็นขนมปังที่อบ ขนมเค้กนะคะเออเป็นขนมเค้กอบนะคะ อ่าซื้อเลยจากการที่เขาได้ให้เราลองชิมดูนะคะอ่าเป็นขนมเค้กกรอบค่ะ <laughs> อันนี้นะคะก็คือรส อ่าเค้กกล้วยค่ะ
กล้วย
ค่ะแล้วเราก็มีอีกหลายรสนะคะมีรสสตรอเบอรี่ชีสเค้กด้วยค่ะซึ่งเขาบอกว่าทำมาจากสตรอเบอรี่แท้ๆเลยนะคะ แล้วก็มีรส ช็อกโกแลตค่ะอ่าอันนี้อร่อยอะค่ะส่วนตัวชอบเพราะว่ามันขมดี
ใช่อร่อยทั้งคู่
ใช่ค่ะสามอัน
ค่ะ
ห้าอันร้อยสี่สิบบาท
เป็นพรีเซนเตอร์ให้เขา
<laughs> เออสี่แถมหนึ่งโอเค <laughs> อ้าวสำหรับอย่างที่สามนะคะที่ซื้อมาวันนี้ก็คือเป็นขนมปังเออกลมๆนะคะเป็นชิ้นกลมๆนี่เลยอ่าชื่อร้านว่าดาดาย่านะคะ ก็เป็นขนมแบบแบบแนวญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้เนาะก็จะคล้ายๆขนมปลาค่ะคือจะทำแบบใส่เตา ใส่เตาที่มันเป็นร้อนๆมาอ่าสำหรับวันนี้ก็ซื้อมาสามไส้ด้วยกันก็คือไส้สตรอเบอรี่ไส้อ่าช็อกโกแลตกล้วยหอมแล้วก็ไส้มันม่วงค่ะ ขาย หกสิบบาทต่อหนึ่งชิ้นแต่ว่าถ้าซื้อสองชิ้นหนึ่งร้อยอ่าแต่พอดีเราซื้อมาห้าชิ้นได้ในราคาสองร้อยบาทค่ะ
หนึ่งร้อย
แล้วเราก็ชิมกันนะคะ <laughs> ต้องแกะด้วยใช่ไหมคะแกะอย่างรวดเร็ว อ่า ก็ นี่เลยลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อ่า เป็นแบบกลมๆ ห่อมาสามเหลี่ยมเรียบร้อยอย่างนี้นะคะ โอเค นะคะอ่ะต่อมานะคะก็จะเป็นชูครีมนะคะชื่อว่าร้านอบอุ่นนะคะอ่ะเราซื้อมาทั้งหมดสองอันด้วยกันนะก็คือเป็นอ่ะรสธรรมดานะคะกับช็อกโกแลตค่ะโอ้ราคาเท่าไหร่นะคะ ราคาเท่าไหร่นะคะจำไม่ได้ <laughs> สามสิบห้า
ใช่สามห้า
สามสิบห้าอ่าสามสิบห้าบาทค่ะ โอเค
บีกินเลย แกะบีบีเลย
อ่าเราก็จะมาแอบลองชิมนิดนึงนะคะ อืมก็ ไส้มีความหวานเนาะ เกือบเกือบเป็นชีสได้เลยอ่ะหวานมันเลยอะ
แล้วช็อกโกแลตล่ะ
ช็อกโกแลต ก็ก็ดีเดี๋ยวนะมันเหมือนขนมปังมั้ง อ่าช็อกโกแลตก็ อืมช็อกโกแลตไม่ค่อยขมเท่าไหร่อืมเด็กๆน่าจะชอบค่ะ
โดยภาพรวมอันไหนอร่อยกว่ากัน
อันนี้ค่ะสำหรับคนไม่เคยกินซูฮีมาก่อน อ่าสำหรับอย่างสุดท้ายเลยนะคะ ที่เราซื้อมาในวันนี้ก็คืออ่าช็อกโกแลตร้อยนั่นเองค่ะ ก็ปกติเนาะเราก็จะซื้อได้ที่สถานสถานที่เออสนามบินญี่ปุ่นเออซึ่งจริงๆก็รู้แหละว่าราคามันจะถูกกว่าเนี้ยแต่ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะเซ็นทรัลอุตส่าห์เอามาขายเราก็ซื้อมาเลยค่ะ อ่า สิ่งที่ซื้อมาก็มีอย่างแรกเลยก็คือ นามะช็อกโกแลตอ่าเป็นแบบโกโก้ระดับกลางนะคะ ก็ ช็อกโกแลตราคา สี่ร้อยเก้าสิบห้า บาท อ่า และก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเป็น ฮอกไกโดอ่ะเป็นขนมขนมเนยอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะอ่าเขาบอกว่าเป็นของที่ขึ้นชื่อแล้วก็อร่อยนะคะ อันนี้เก้าชิ้นราคา สี่ร้อยบาทเวอร์ โอเค เราจะมาลองเปิดชิมกันเลยนะคะ หนึ่งสองสามชึงอ่า ก็จะหน้าตาประมาณนี้เนาะอย่างที่เราคุ้นเคย มีทั้งหมด ยี่สิบ ชิ้นด้วยกันนะคะ
ยี่สิบชิ้นกี่บาท
ตกชิ้นละ สี่ร้อยเก้าสิบห้า ตกชิ้นละเกือบยี่สิบห้าบาทเลยตก แพงมาก โอเค อ้าว เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันเลยนะคะ อ่าหนึ่งชิ้น อ้าว ไม่ต้องมาทั้งแถวหนึ่งชิ้นก่อนนะคะ เออแมส ไม่ทันแล้ว โอเคกินเลย
อ่าหนึ่งสองสาม
อืม อืม
อืมเข้มข้นเนาะ อร่อย
อร่อยค่ะสำหรับคนที่ชอบช็อกโกแลตขม
อร่อยเลยแหละ
อ้าว ก็เดี๋ยวเราก็จะมา แกะอันนี้กันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกัน มันจะเป็นเหมือนที่เคยกินเนาะ เป็นขนมปังแล้วก็สอดไส้ไว้ช็อกโกแลตข้างในนะคะ ก็อร่อยแหละ อ่า แล้วเขาก็บอกว่าเป็นของฝากที่คนไทยชอบซื้อมาฝากกันมากที่สุด ตกชิ้นหนึ่งก็ อุ้ย สี่สิบกว่าบาท โอ้ my god แพงมาก อันทำเละได้ไหมเน
ได้ได้แกะเลยยังไงก็กินอยู่แล้ว
แกะเหมือนของขวัญเลย แกะแบบอย่างนี้เลย
ตอนแรกพยายามจะแกะ
ตอนแรกก็
จะแกะให้สวยๆนะ
เรียบร้อยไว้ก่อน เนี่ยแต่ด้านในเหมือน เหมือนต้อซอภูเก็ตอ่ะเออ <laughs> ภูเก็ตอะ
อ๋อ
แต่โอเค ก็อร่อยอีกแบบนึงนะ อ่า อาหารไทยเราก็อร่อยนะคะ แต่อันนี้เราก็มาขนมหวานญี่ปุ่น อ่า มีซีลอย่างดีนะคะ ต้องแกะซีลก่อน อ่า โอเค หนึ่ง สอง สาม ชริง อ่า
เพราะแพ็กเกจสวย
ใช่ แพ็กเกจสวยนะคะ กับกระดาษของเราเรียบร้อย อ่า ก็จะเป็นลักษณะนี้เนาะ ทุกคนก็น่าจะเคยกินมาบ้าง ไม่ได้กินนานมาก อ่า โอเค
ชิมเลย
เป็นบิสกิต อ่า เป็นเนื้อคล้ายๆแบบคุกกี้อะค่ะ แล้วก็มีอันนี้เนาะ white chocolate อ่า สอดไส้ตรงกลาง ชิมแล้วนะคะ อ่า อืม กรอบ เหมือนคุกกี้ white chocolate <laughs> ก็โอเคค่ะ หวาน หวานมากเลย กินกับชากาแฟกำลังดี พอพอเรากินของหวานกันจนเลี่ยนมากๆแล้วนะคะ เราก็ต้องตัดด้วยอาหารอีสานสวบของเรานะคะ นั่นก็คือส้มตำนั่นเองค่ะ วันนี้นะเราสั่งที่ร้านตำโสเลนะคะ อ่า เป็นเมนูส้มตำถาดเลยค่ะ อุ๊ย น่ากินมากนะคะ อันนี้เป็นชุดเซตนะคะ เซต เซตนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยส้มตำถาดหนึ่ง ข้าวเหนียวสอง แล้วก็น้ำ เอสของเรานั่นเองนะคะ อ่า ส้มตำของเราเนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆส้มตำปลาร้าเนาะ แล้วก็จะ รายล้อมไปด้วย อ่า เครื่องเคียงต่างๆ ได้แก่หอยแมลงภู่นะคะ อ่า รู้สึกว่าจะมีหอยแครงด้วย หมูยอ ขนมจีน ผักกาดดอง ไข่ต้ม ไข่เยี่ยวม้า หน่อไม้ดอง ปลากรอบ แคบหมู อ่า เนี่ยแหละค่ะ ของตัดเลี่ยนของเรา โอเค